สวัสดีครับ แหมนึกว่าจะไม่ทำแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ กลับมาแล้ว ตามสัญญาครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิป เรื่องจริงที่คุณอาจยังไม่รู้กับซีรีส์ NieR นั่นเองครับ
Weiss! You dumbass! Start making sense, you rotten book, or you're gonna be sorry! Maybe I'll rip your pages out one by one, or maybe I'll put you in the goddamn furnace! How can someone with such a big smart brain get hypnotized like a little bitch, huh? Oh, Shadow Lord, I love you, Shadow Lord. Come over here and give Weiss a big sloppy kiss, Shadow Lord! Now pull your head out of your goddamn ass and start fucking helping us!
เอาละเรามาเริ่มกันที่อะไรที่มัน basic basic กันหน่อยดีกว่า ผมขอเดาว่าหลายๆคนที่รู้จักซีรีส์ NieR กันมาเนี่ย น่าจะรู้จักกันมาจาก Automata ใช่ไหม ซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้จักเกมภาคนี้มาจากตัวละคร ทู บี อีกทีเช่นกัน ดังขนาดนั้นใครจะไม่รู้จักจริงไหม แต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วภาค Automata เนี่ยถือว่าเป็นภาคสองในซีรีส์ NieR นะครับ เพราะเกม NieR ภาคแรกจริงๆครับ มีชื่อว่า NieR Gestalt และ NieR Replicant แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยครับ มันเป็นสองเกมอะแล้วมันเป็นภาคแรกได้ยังไง ก็ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเกมภาค Gestalt และ Replicant จริงๆแล้วสองเกมนี้คือเกมเดียวกันนั่นเอง โดยในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นครับ ภาค Gestalt ครับจะเป็นเกม Exclusive ที่ลงให้กับเครื่อง Xbox สามร้อยหกสิบ ส่วนภาค Replicant ครับก็จะเป็น Exclusive ที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation ทรี โดยที่ทั้งสองภาคนี้ครับจะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันนิดหน่อย โดยที่ว่านิดหน่อยนี่หมายถึงการเปลี่ยน context ของตัวละคร ในภาค Gestalt ครับ คุณจะได้รับบทเป็นคุณพ่อที่ตามหาลูกสาว ส่วนในภาค Replicant คุณจะได้รับบทเป็นพี่ชายที่กำลังตามหาน้องสาว โดยถึงแม้จะมีการเปลี่ยนบริบทไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนื้อเรื่องต่างๆ ก็ยังคงเดิมอยู่ นั่นหมายความว่าตามหลักการแล้ว สองเกมนี้คือภาคเดียวกัน และเนื่องจากในสมัยนั้นคนไทยอย่างพวกเราน่าจะชินกับเครื่อง PlayStation สาม มากกว่า Xbox สามหกศูนย์ ถูกไหม ภาค Replicant ก็ควรจะเป็นภาคที่เราเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง แต่ในความเป็นจริงครับ ตรงกันข้ามเลย เพราะในตอนนั้นครับ ผู้จัดจำหน่ายอย่าง Square Enix มองว่า การเอาเกมที่ตัวเอกเป็นหนุ่มหน้าหล่อสไตล์เกมญี่ปุ่นมาวางจำหน่ายนั้น อาจไม่ถูกใจแฟนๆเกมฝั่งตะวันตก และมองว่าการเอาเกมภาค Replicant มาแปลภาษาและวางจำหน่ายนั้น อาจเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุ ทำให้สุดท้ายภาคที่ได้ออกมาสู่สายตาชาวเกมนอกเกาะก็คือภาค Gestalt นั่นเองครับ แต่อีกหลายปีต่อมาครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีการวางจำหน่ายเกม NieR Replicant ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า <coughs> NieR Replicant เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองสองสี่เจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดหนึ่งสามเก้า จุดๆ ผมอัดมาสี่รอบแล้วครับ โดยภาคนี้ครับถือว่าเป็นภาค Remaster ซึ่งหลายคนทีแรกอาจจะคิดว่ามันเป็นรีเมคแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันคือ Remaster ที่อัปเกรดกราฟิกขึ้นมาแบบสวยงามมากๆ แนะนำว่าให้ลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าไอ้เลขพวกนี้หมายความว่ายังไง และผมได้ไปหาคำตอบมาแล้วครับ จากปากของผู้กำกับเกมนี้อย่างโยโกทาโร่เขาได้พูดเอาไว้ว่า เลขพวกนี้ผมก็ใส่ๆไปงั้นแหละ ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก เอ้า อะไรวะ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่า ถึงแม้ว่าบริบทของเกมนั้นจะถูกเปลี่ยนไปบ้าง แต่โดยรวมแล้ว สอง เกมนี้ก็ยังมีเนื้อเรื่องที่คล้ายๆกัน โดยผู้กำกับเกมสายติสอย่างโยโกทาโร่นั้น ได้ตั้งคอนเซปต์ของเกมนี้เอาไว้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น หากเรื่องราวในนิทานก่อนนอนต่างๆ นั้นเกิดขึ้นมาจริงๆทำให้ในเกมครับ ผู้เล่นจะได้พบเจอกับตัวละครต่างๆ ที่มีต้นแบบมาจากตัวละครในนิทานชื่อดังทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นพินอคคิโอ ปีเตอร์แพน หรือว่าจะเป็นฮันเซลกับเกรเทล และอื่นๆอีกมากมาย โดยภายในเนื้อเรื่องของเกม NieR ภาคแรกครับ ตัวเกมจะเซตอยู่ในอนาคตที่โลกล่มสลายในปี สองพันสี่สิบเก้า หรือปี สองพันห้าสิบสาม ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นที่คุณเล่น ภายในเนื้อเรื่องของเกมครับ จะมีไวรัสตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Black Scrawl ซึ่งเจ้าไวรัสตัวนี้นั้น ถือว่ามีบทบาทสำคัญภายในเนื้อเรื่องของเกมเป็นอย่างมาก โดยผู้ที่ติดเชื้อไวรัสนี้ครับ จะมีอาการที่เหมือนๆกันก็คือจะค่อยๆมีตัวหนังสือปริศนา ค่อยๆปรากฏขึ้นมาตามร่างกายของเหยื่อ โดยภายในตัวอักษรสีดำเหล่านี้ครับ จะมีตัวอักษรชุดหนึ่งที่สามารถถอดความออกมาได้ ได้แก่ Aleph Cheth Gimel และ Tes ครับ โดยตัวอักษรเหล่านี้ครับ มีชื่อเรียกว่าตัวอักษรซิมิติก โดยถ้าหากเราแปลงตัวอักษรเหล่านี้ให้กลายเป็นตัวภาษาอังกฤษแบบปัจจุบัน เราก็จะได้ A C G และ T นั่นเองครับ ซึ่งตัวอักษร สี่ ตัวเหล่านี้ครับ มันก็คือนิวคลีโอเบสของ ดี เอ็น เอ หรือสารประกอบตั้งต้นของ ดี เอ็น เอ ประกอบไปด้วย อะเดนิน ไซโทซีน กัวนิน และไซมิน หมายความว่าเชื้อไวรัสตัวนี้มันมีหน้าที่ในการทำลาย ดี เอ็น เอ ของผู้ที่ติดเชื้อ ซึ่งภายในเนื้อเรื่องก็จะมีแต่ Replicant เท่านั้นที่จะสามารถติดเชื้อไวรัสนี้ได้ครับ โดยในเรื่องไม่ได้มีการบอกเอาไว้ครับว่า Black Scrawl แล้วจริงๆมันเกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่ แต่ถ้าหากใครที่เคยเล่นเกมของผู้กำกับโยโกทาโร่มา ก็น่าจะเคยเห็นตัวอักษรเหล่านี้ผ่านๆตากันมาบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่คุ้นหรือจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คืองี้ครับ ในเกม Drakengard ภาคแรก ซึ่งเป็นเกมแรกของผู้กำกับโยโกทาโร่เลยเนี่ย มันจะมีตอนจบอยู่ทั้งหมด ห้า แบบ โดยตัวหนังสือที่ปรากฏใน Black Scroll นะครับ จะปรากฏอยู่ในตอนจบแบบ E ของเกม Drakengard ภาคแรก โดยจะมาในรูปแบบของวงแหวนเวทที่ทั้งตัวเอกและ Last Boss ภายในเกมใช้สู้กันในตอนสุดท้ายของเกมนั่นเองครับ และไม่ใช่เพียงเท่านั้น การต่อสู้นี้ยังถือว่าเป็นจุดกำเนิดของจักรวาล NieR ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะงั้นถึงเวลาที่ผมจะทำการ info dump ใส่คุณแล้ว อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่แต่ทนฟังหน่อยนะครับ คลิปจะได้ยาวๆ โดยเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการ spoil ตอนจบ E ของเกม Drakengard ภาคแรก ใครกลัวโดน spoil ปิดไปก่อนแล้วไปเล่นเกม ซึ่งไม่มีใครอยากหรอกครับเชื่อผม หรือไปดูใครเล่นมาก่อนก็ได้นะครับ จากเนื้อเรื่องของอาวุธ Fool's Lament ในเกม NieR Replicant ภาค Remaster ได้กล่าวเอาไว้ว่า สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสาม เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา สิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์สีขาวขนาดยักษ์ได้ตกลงมาจากท้องฟ้าเหนือเขตชินจูกุของโตเกียว สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ในขณะเดียวกัน มังกรแดงตัวใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าต่อสู้กับยักษ์ตนนั้น ขณะที่กองกำลังป้องกันตนเองกำลังพิจารณาหาแนวทางที่จะโจมตีเป้าหมาย รัฐบาลก็ได้จัดตั้งสำนักงานมาตรการการตอบโต้ฉุกเฉินขึ้น สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสาม เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา สิ่งมีชีวิตยักษ์ที่กำลังต่อสู้อยู่กับมังกร จู่ๆก็ได้สลายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นมังกรก็ถูกยิงตก โดยกองพลที่ หก ฝูงบินที่ สามศูนย์สาม ของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศ ไม่มีบันทึกอย่างเป็นทางการว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งให้โจมตีมังกรตัวนั้น เริ่มมีการดำเนินการเพื่อเก็บกู้ซากของสิ่งมีชีวิตยักษ์และมังกรดังกล่าวแล้ว แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าองค์กรใดคือผู้ดำเนินการเก็บกู้ดังกล่าว ธันวาคม ปี สองพันสาม ยืนยันการค้นพบผู้ติดเชื้อ White Chlorination Syndrome คนแรกในเขตชินจูกุของโตเกียว ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ คือเหตุการณ์ในตอนจบของ Ending E ในเกม Drakengard นั่นเอง คือที่พูดนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดีว่าฉากจบนี้มันติดตาผมและยังไม่ลืมอะครับ คุณนึกสภาพดูดิ คุณเป็นพระเอกของเรื่องอะแล้วจู่ๆคุณโดนเครื่องบินเจ็ตยิงตก แล้วตายห่าเลยอะคือเป็นคุณคุณรู้สึกยังไง แล้วผมแนะนำคุณเลยนะ ถ้าคุณอยากเล่น NieR ให้อินมากยิ่งขึ้น ไปเล่น Drakengard ภาคแรกมาก่อน สิ่งที่คุณจะได้จากเกมนี้ก็คือ Psychopath Pedophilia Incest Baby Eater ฮะ Necrophilia ด้วยเหรอ อย่าไปเล่นเกมนี้ อย่าไปเล่นเกมนี้อ๋อเออขอขอโทษทีครับ ผมคลุกคลีกับเกมนี้นานเกินไปหน่อย เออแต่ว่าช่างมันนะครับ มาเรากลับมาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันต่อดีกว่า ก็เอาเป็นว่าหลังจากที่จบเหตุการณ์ใน Ending E ของ Drakengard แล้ว ร่างของมังกรและสิ่งมีชีวิตยักษ์ครับ ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นธุลีสีขาว และใครก็ตามที่สัมผัสกับสิ่งนั้น จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งและโจมตีกันเอง เอาง่ายๆก็คือ zombie apocalypse นั่นเองครับ แต่ก็จะมีผู้ติดเชื้ออีกส่วนหนึ่งครับ ที่ร่างกายของพวกเขานั้นจะเริ่มเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเกลือ จนสุดท้ายครับ ผู้ติดเชื้อก็จะตายลงในสภาพที่กลายเป็นรูปปั้น ในจักรวาลของเกม NieR เราจะเรียกอาการนี้ว่า White Chlorination Syndrome และด้วยโรคนี้แหละครับ มันเลยทำให้โลกในจักรวาลของเกม NieR นั้นได้ล่มสลายอย่างสมบูรณ์ ไหนๆผมก็พูดถึงเรื่องความเชื่อมโยงของเกม Drakengard กับเกม NieR ไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาขยับไปเรื่องของความเชื่อมโยงของตัวละครกันบ้างดีกว่า ในเกม NieR ครับจะมีตัวละครฝาแฝดสองคนได้แก่เดโวล่าและโปโปล่า โดยความเชื่อมโยงของสองตัวละครนี้กับเกม Drakengard นั่นก็คือ ภายในเกม Drakengard ภาคแรกครับ จะมีอาวุธชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Devola Popola ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น โดยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะใช้ชื่อว่า Skull Song แทน และคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่อของอาวุธถึงกลายมาเป็นชื่อของตัวละครได้ สาเหตุเพราะว่าในตอนนั้น ผู้กำกับเกม Drakengard ภาคแรกอย่างคุณโยโกทาโร่เขารู้สึกชื่นชอบและสนใจในเนื้อเรื่องของอาวุธชิ้นนี้มาก เขาเลยคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะเอาเนื้อเรื่องจากอาวุธชิ้นนี้มาทำเป็นตัวละครในเกมต่อไปของเขา ซึ่งก็คือตัวละครเดโวล่าและโปโปล่านั่นเองครับ โดยที่มาของชื่อเดโวล่าและโปโปล่ามาจากชื่อหมาของคนรู้จักของผู้กำกับโยโกทาโร่ครับ ในเกม NieR ภาคแรกครับจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับซีรีส์ NieR เลยก็ว่าได้ ตัวละครนั้นมีชื่อว่าอีมิลนั่นเองครับ และสาเหตุที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ครับโด่งดังจนกลายเป็นหน้าเป็นตาให้กับซีรีส์นี้นั่นก็คือแต่ผู้กำกับเนี่ยแหละครับเวลาจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็ต้องเอาหน้ากากของอีมิลมาใส่ไว้ตลอด จนแฟนๆเห็นกันจนชินตา โดยชื่อของอีมิลครับมีต้นแบบมาจากลุดวิกอีมิลกริมน้องชายจากสองพี่น้องตระกูลกริมผู้เป็นคนแต่งเรื่องสโนไวท์และนิทานชื่อดังอีกหลายเรื่องนั่นเองครับ โดยตัวละครอีมิลครับเขาเป็นเกย์ด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ ซึ่งภายในเกมจะมีการบอกใบ้เป็นนัยๆอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้น จนกระทั่งได้รับการ confirm จากปากผู้กำกับเองเลย โดยทางผู้กำกับเองเขาได้บอกเอาไว้ว่าจริง ๆ แล้วการที่อีมิลเป็นเกย์เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาต้องการจะเอาใจใคร เขาแค่รู้สึกว่าอยากให้ตัวละครนี้เป็นแบบนั้นก็แค่นั้นเอง เอาละไหนๆเราพูดถึงเรื่องของเพศวิถีกันแล้ว เรามาพูดกันถึงเรื่องของเพศสภาพกันบ้างดีกว่า โดยอีกหนึ่งตัวละครในซีรีส์ NieR ครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันกับตัวเอกและอีมิลเลยนั่นก็คือ ตัวละครที่มีชื่อว่าไคเน่นั่นเองครับ โดยสิ่งที่ทำให้ไคเน่เป็นที่รู้จักจากแฟนๆเกมนั้น นอกจากหน้าตาและนิสัยส่วนตัวที่ต่างกันสุดขั้วและเครื่องแต่งกายของตัวละครที่โคตรสยิว ยังมีเรื่องจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเธอที่คุณหลายคนอาจยังไม่รู้ นั่นคือเรื่องที่ว่าจริง ๆ แล้วตัวละครตัวนี้นั้นเป็น intersex นั่นเอง และผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเพศที่เรียกว่า intersex แต่ถ้าผมพูดว่าฟุตานาริล่ะ อ่ะหรือถ้ายังไม่เข้าใจผู้หญิงมีคุ อ่ะ get ยัง เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าทำไมเวลาตอนเข้าเว็บเขียวแล้วเจอตัวละครตัวนี้จะชอบมีแท็กฟุตานาริติดเข้ามาอยู่เป็นประจำนั้นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ เพราะทีแรกผมก็โดนเหมือนกัน <laughs> เห็นมันผ่านโหสวยชิบหายกดเข้าไปโอ้มีคุแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นตัวละครที่สวยมากๆ แต่เธอเป็นตัวละครที่ปากร้ายสุดๆไปเลย คือเจ๊แม่งไปหัวร้อนมาจากไหนวะ เห็นหน้าตาอย่างนี้รู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้วเธอคือเครื่องด่าประจำเกมเลย มาเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู
Fuck off, book. Fuck, this book is a real asshole. You're gonna die today, shithog. Rot in hell, you fucking asshole. I'm gonna make sushi out of this shitbag.
Sometimes we sit around the fire and tell stories or roast.
Emil, that's enough. I got a fucking image to maintain. Fuck off and die, book. What in the... Oh, are you fucking kidding me? Let me go. Let me... The fuck's this hot garbage you've been spewing?
ไม่เฮ้ยอยากเล่นเลยวะ แนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อ NieR Replicant ใน Steam อ่ะ เปิดเล่นภาษาอังกฤษดีกว่านะ จะได้อารมณ์แบบเมื่อกี้เลย คือภาษาญี่ปุ่นมันด่าไม่เจ็บอ่ะ จริงๆ fact ในภาคแรกยังมีอีกเยอะเลย แต่ว่าเราแบ่งไปให้ออโตมาต้าบ้างดีกว่าเนาะ เนื้อเรื่องในเกม NieR Automata ครับ ถึงจะถูกเซตอยู่ในอนาคตอันห่างไกลจากเนื้อเรื่องภาคแรกก็ตาม แต่ สองเกมนี้ก็ยังคงมีความเชื่อมต่อกันอย่างหลวมๆเอาไว้อยู่ อย่างเช่นการมาปรากฏตัวของตัวละครเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเดโวล่าโปโปล่าหรือแม้แต่อีมิล และการมีอยู่ของอาวุธต่างๆ จากภาคที่แล้ว แม้แต่องค์ประกอบบางอย่างในเนื้อเรื่อง ก็ยังเป็นการอ้างอิงมาจากเกม NieR ภาคแรกด้วยเช่นกัน โดยในเนื้อเรื่องมีการเฉลยว่า spoiler alert นะครับ ภายในเกมภาค Automata ได้กล่าวเอาไว้ว่าเหล่าจักรกลนั้นได้ค้นพบกับพระเจ้าของพวกมัน ที่ปรากฏตัวออกมาจากภูเขาไฟ ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือบอสจากเกมภาคแรกที่มีชื่อว่า พี สามสิบสาม หรือถ้าตาม reference จากนิทานเขาคือ Pinocchio นั่นเองครับ โดยในภาคแรกครับเราจะได้ต่อสู้กับ พี สามสิบสาม และได้จัดการโค่นมันลง แต่ได้มีการมาเฉลยในนิยายสั้นเรื่อง Fire of Prometheus ว่าแท้จริงแล้ว พี สามสิบสาม นั้นยังไม่ตายและได้ขึ้นสู่ผิวโลก จากนั้นได้เริ่มมีกลุ่มของเครื่องจักรที่มีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้น และได้รวมตัวสร้างตัวเองเป็น Hive Mind ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดสงครามระหว่างจักรกลและ Android ด้วย และเช่นเคยครับ NieR Automata ก็ยังคงเป็นเกมที่มีหลายฉากจบ เหมือนกับเกมที่ผ่านๆมาของตัวผู้กำกับโยโกทาโร่ โดยหนึ่งในนั้น คือฉากจบที่ผู้เล่นสามารถเสียสละไฟล์เซฟเกมของตัวเองเพื่อช่วยให้ผู้เล่นคนอื่นนั้น สู้บอสตัวสุดท้ายของเกมได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยไอเดียนี้มันเกิดขึ้นมาจากสมัยที่คุณโยโกทาโร่ยังเป็นเด็กครับ เขาได้เล่นเกม Dragon Quest เป็นครั้งแรก และได้ทำการถอดใส่ตลับเกมอยู่หลายครั้ง จนเซฟเกมของตัวเองพัง นั่นทำให้คุณโยโกทาโร่ในวัยเด็กรู้สึกเสียใจมาก และเขาอยากให้คุณรู้สึกแบบเดียวกันกับเขา และในช่วงที่เกมภาค Automata กำลังเป็นกระแสอยู่ ได้มีข่าวว่าผู้กำกับโยโกทาโร่ได้ไปเคี่ยวทีมงานฝ่ายปั้นโมเดลว่าไปทำยังไงก็ได้ให้ตูด ทู บี มีความ perfect ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำให้ตูดของ ทู บี มี polygon มากถึง สามแสน unit เฮ้ยแต่อันนี้ล้อเล่นนะครับ อันนี้มีมเฉยๆนะ ถ้า สามแสน unit นี้น่าจะหนังโป๊ไม่พอนะไม่พอนะ แกไปโพสในทวิตเตอร์ด้วยว่าอยากได้รูปตูดของ ทู บี ช่วยไปหามาให้หน่อย แล้วทุกคนแม่งก็ร่วมใจกันเอารูปตูด ทู บี อัดเป็นไฟล์ zip แล้วส่งไปให้แก โอ้โห คอมมูเกมนี้นี่มันรักกันดีจริงๆ Man of Culture สุดๆเลยครับ จังหวะนี้หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผู้กำกับซีรีส์นี้เขาเป็นคนแบบนี้แหละ และผู้กำกับคนนี้ครับ ขึ้นชื่อเรื่องการที่เกมของเขาเนี่ยมีแต่ bad ending ซึ่งมันก็มีมาตั้งแต่Drakengard แล้วอะครับ และมันก็เป็นสิ่งที่แฟนๆซีรีส์นี้ต่างก็รู้กันดี ถึงขั้นที่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับ โปรดิวเซอร์ของเกมอย่างคุณโยสุเกะไซโตะเนี่ย ได้ทำการไลฟ์โปรโมทเกมภาค Automata ในแพลตฟอร์มนิโกนิโกโดกะ และได้มีการเปิดโพลถามแฟนๆเกมว่า ทุกคนเชื่อไหมว่าเกมนี้จะมี Good Ending อย่างที่คุณโยโกทาโร่บอก น่าตกใจมากครับ เพราะ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์บอกว่ากูไม่เชื่อ <laughs> ปั่นทั้งผู้กำกับปั่นทั้งด้อมเลยแม่ง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กับเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับซีรีส์ NieR นั่นเอง ในส่วนของข้อมูลถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ใครที่อยากให้ทำซีรีส์ไหนหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้ description ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่อัดเสียงสนุกมากนะครับ แต่ตัดต่อคงจะไม่สนุกเท่าไหร่ ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคุณกดไลค์กันเยอะๆเนี่ย เออมันจะช่วยดันอัลกอริทึมให้เอาคลิปผมขึ้นหน้าฟีดของทุกคน เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ถ้าชอบมากๆกด subscribe ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอนาคตเราก็จะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ถึงอาจจะช้าหน่อยแต่รอกันหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทานและอยากให้อยากเผื่อแผ่ ผมมีลิงก์ Donate อยู่ใต้ description ทุกคนสามารถเข้าไป Donate กันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้นะครับ เพราะตอนนี้ช่องยังเล็กอยู่เลยยังใส่โฆษณาไม่ได้ แต่ถึงจะใส่โฆษณาได้แต่เนื้อหาคลิปแม่งก็ชวนเหลืองเหลือเกิน แม่แต่ละอย่างที่กูพูดไปเนี่ย YouTube ผมตอนนี้ก็คือรอ spawn peek แล้ว ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย